สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับคุณผู้ชมค่ะเข้าสู่งานประกาศเกียรติคุณรางวัลคุณค่าแห่งบุคคลกินรีทองมหาชนครั้งที่หกประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะซึ่งเป็นการคัดสรรและก็เลือกเฟ้นผู้ที่ทำความดีส่งเสริมให้คนไทยนั้นตระหนักถึงคุณธรรมและก็ความดีค่ะซึ่งปีนี้นะคะจัดขึ้นเป็นครั้งที่หกแล้วถ่ายทอดนะคะผ่านทางททบห้าค่ะซึ่งในวันนี้นะคะก็มีหลากหลายอาชีพหลากหลายสาขาแห่งบุคคลนักเรียนนักศึกษาข้าราชการแล้วก็เยาวชนด้วยนะคะที่ได้ ผ่านการคัดสรรจากคณะกรรมการในการรับรางวัลในวันนี้นะคะจะเป็นอย่างไรนะคะไปติดตามบรรยากาศภายในงานเลยค่ะ ก้าวเข้าสู่รางวัลกินรีทองมหาชนครั้งที่หกอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ
ใช่แล้วนะครับในช่วงนี้ขอกราบเรียนเชิญอีกครั้งหนึ่งนะครับหม่อมราชวงศ์มารีจักรพันธ์นะครับขึ้นบนเวทีเพื่อมอบรางวัลนะครับเรียนเชิญครับ เราจะเริ่มกันที่นะครับผู้เข้ารับรางวัลในสาขาพิธีกรรายการข่าวดีเด่นฝ่ายชายนะครับได้แก่
ค่ะ คุณสุวิทย์สุทธิประภานะคะจากรายการคุยขโมงบ่ายสามโมงค่ะขอแสดงความยินดีและขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
โอ
ให้ค้วามรู้สึกเหมือนภาคมวยเลยนะคะ
ยตายนะครับผม ดีนะครับ
แสดงว่าโดนเส้นเลือดใหญ่สิ
ขอบพระคุณครับแสดงความยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถัดมาที่พิธีกรรายการข่าวฝ่ายหญิงดีเด่นได้แก่
คุณพรพัฒน์นิลพัฒน์ค่ะจากรายการคุยขโมงบ่ายสามโมงค่ะ คู่ขวัญกันนั่นเองนะคะรายการนี้ขาดคนใดคนหนึ่งไปไม่ได้ค่ะ
สวัสดีครับ ถูกต้องนะครับ แสดงความยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งนะครับกับคุย
ค่ะ
ไปหลอกคนอื่นเขาเนี่ยก็ถือว่า
ขโมงบ่ายสามโมงครับ รางวัลถัดไปนะครับต่อเนื่องกันเลยกับรางวัลพิธีกรคู่ดีเด่นนะครับมาสองท่านด้วยกัน
ลีลา ค่ะแพ็กเกจคู่
ได้แก่ครับ
คุณรัชนีสุทธิธรรมและคุณกัมพูภูริภูวดลค่ะ
คู่ข่าวเสาร์อาทิตย์ แน่นอนนะครับ คือจะบอกว่าการเล่าข่าวนะการนี้คือเหมือนว่าเรารู้สึกว่ามีความรู้สึกไปด้วยนะถูกต้องนะครับกับนักพยากรณ์ดีเด่นได้แก่
Present ย่อยย่อย ย่อยข่าว อาจารย์คฑาชินบัญชรค่ะเรียนเชิญค่ะอาจารย์คะ ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ครับ ได้นะครับ
วันนี้นะคะมาในฐานะนักแสดงนะคะไม่ใช่นักกีฬานะคะ
ว้าว ครับ
นะคะขอเรียนเชิญนะคะคุณบัวขาวนะคะหรือคุณสมบัติบัญชาเมฆนะคะรับรางวัลจากนักแสดงนำนะคะ
ครับผม
ย้อนยุคของเรานายทองดีฟันขาวนะคะเป็นภาพยนตร์ที่สะท้อนได้เห็นถึงเอกลักษณ์ของแม่ไม้มวยไทยนะคะ
อืม ใช่ครับเสียงปรบมือให้กับคุณบัวขาวครับ
ค่ะ เพสันนิวาสค่ะ
ถัดไปถัดไปที่นักแสดงนำหญิงดีเด่นในช่วงนี้ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยชื่นชอบผลงานทางการแสดงของพี่คนนี้มากๆเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะเรียกว่ากวาดมาทุกสถาบันรางวัลนะคะกับละครเรื่องกรงกรรมนะคะโดยคุณใหม่เจริญปุระค่ะขอเรียนเชิญพี่ใหม่เลยนะคะ
สวัสดีครับพี่ใหม่ครับฝีมือการแสดงละคร
ที่กวาดมาทุก
กงกรรมนี่คือแบบว่า
รางวัลทุกสถาบันเลยนะเข้าชิงทุก
ใช่ครับ
สถาบันเลยนะคะ และขอเสียงปรบมือให้กับคุณแม่สิตางบัวทองของเรานะคะเน็ตไอดอลผู้ทำคุณประโยชน์ให้กับสังคมและประเทศชาตินะคะ
ผู้มีภาพอยู่บนผนังโบสถ์นะครับ
ค่ะ
นะฮะ
เป็นตำนานของ ส้มหยุดนะคะแห่งยุคโควิดค่ะ
ครับ ถัดไปนะครับดรชยศวิสาทพงศ์ครับ ตามมาด้วยนะครับคุณเอกวัฒน์รัตนสิริอำไพครับ
เด็กหญิงเชอรีนเจริญราชค่ะ ดรเอกฤษนารายรักษาค่ะ
ครับแล้ววันนี้เราก็อยู่กับอีกสินค้าอีกหนึ่งแบรนด์นะครับที่ได้รับรางวัลในวันนี้นะครับเป็นแบรนด์ บี เอ็ม จี กาแฟนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกับคุณเบิร์ตกันนะครับสวัสดีครับพี่เบิร์ตครับรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับหายตื่นเต้นหรือยัง
สวัสดีครับพี่จิมมี่ โอ้ยังตื่นเต้นอยู่เลยนะครับนะ
<laughs> ได้รับรางวัลในวันนี้นะครับรางวัลรับในในสาขาอะไรครับพี่เบิร์ต
ครับผม สาขาผลิตภัณฑ์ดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ
ครับแบรนด์อะไรครับ
บี เอ็ม จี Coffee ครับ
เป็นกาแฟเกี่ยวกับ
เป็นกาแฟเกี่ยวกับสุขภาพครับอืม
อืมครับผมเป็น nature ล้วนๆไหมฮะหรือว่า
เอ่อ ล้วนๆเลยเพราะว่าอันนี้เนี่ยกาแฟของเราจะไม่มีครีมเทียม
ครับ
ไม่มีน้ำตาลเพราะว่าปัจจุบันนี้คนก็จะดูแลสุขภาพกันมันจะมีส่วนผสมของเอ่อสารสกัดธรรมชาติอ่าจะเป็นถั่งเช่ามีเห็ดหลินจือมีส้มแขกก็ดูแลระบบ
โอ้มีแต่ตัวดีทั้งนั้นเลยส้มแขกถั่งเช่าเห็ดหลินจือดีหมดเลยนะทุกตัวเลยเนาะ
เอ่อขับถ่าย เห็ดหลินจืออ่าแอลคาร์นิทีนนะอ่าแล้วก็ไม่มีเราใช้ใช้ถั่วเหลืองแทนแทนครีมเทียม
แอลคาร์นิทีนด้วย อืมดีครับก็
อ่าเพราะฉะนั้นก็จะดูแลสุขภาพโดยตรง
ถูกต้องเลยแล้ว
ครับครับ
เอ่อคิดว่ากาแฟ บี เอ็ม จี เนี่ยทำไมถึงได้รับรางวัล
คือ
ผลิตภัณฑ์ดีเด่นในวันนี้ครับ
จริงๆต้องบอกว่าอย่างกาแฟ บี เอ็ม จี เนี่ยเป็นเป็นผู้ดื่มแล้วก็บอกต่อล้วนๆเลยเอ่อเราไม่ได้ใช้งบเรื่องของการโฆษณาอะไรต่างๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สิ่งที่เติบโตมาเนี่ยเติบโตจากจากผู้บริโภคโดยตรง
แล้วกลุ่ม target ของลูกค้าพี่เบิร์ตจะเป็นกลุ่มไหนครับของ บี เอ็ม จี นี่
คือตอนนี้ต้องบอกว่าเอ่อเป็นเป็นกลุ่มที่ดูแลสุขภาพแล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ใหญ่
อืม ผู้ใหญ่ผู้ชายผู้หญิงได้หมด
ผู้ใหญ่ ได้หมดเลยครับได้หมดเลยใช่ใช่
นะฮะ แล้วก็พี่เบิร์ตมีข้อคิดยังไงเกี่ยวกับเจ้าของแบรนด์ต่างๆในตอนนี้ที่ให้แบบว่าให้กำลังใจเขาในการสู้วิกฤตโควิดให้ผ่านไปยังไง
ต้องต้องบอกว่าคือเราโชคดีแล้วอ่ะที่ที่ประเทศไทยของเราเนี่ยวิกฤตโควิดถือว่าถือว่า
เบากว่าเพื่อน
เบากว่าเพื่อนเลยแล้วก็
ครับ
ส่วนหน้าที่การดูแลก็เป็นเป็นหน้าที่ของผู้หลักผู้ใหญ่ไปอะไรเงี้ยอ่าแต่ว่าหน้าที่ในการดูแลตัวเองก็คือดูแลสุขภาพของตัวเราให้ดีนะครับแต่ว่าโชคดีที่ที่บริษัทก็คือทุกคนก็มีจริงๆมีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารด้วยก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยแล้วก็ดื่ม
รัฐบาลไปนะครับ โอ้
บี เอ็ม จี Coffee ด้วย
คือไม่ได้มีกาแฟตัวเดียวมีตัวอื่นด้วยเป็นอาหารเสริมด้วยถูก่ไหมฮะโอ้ดีจังเลย
ใช ใช่ครับใช่ก็เลยทำให้สมาชิกของเราเนี่ยค่อนข้างจะสบายใจกันนิดนึงว่ามีมีภูมิคุ้มกันพอสมควรครับ
วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่เบิร์ตมากเลยนะคร
ได้ครับขอบคุณคัรับขอบคุณครับพี่ครับผม
บ ครับ